ความเคารพนะคะ
ไม่ได้จักไม่รู้จักเลยนี่
และเรียนเชิญ
มาไม่เลยเดี๋ยว
ผู้ชายสองคนอีกน่ารักมากๆสองคนที่ทำหน้าที่ประสาน
มาไม่แต่ไม่รู้จัก
ถึงตัวเองตรงนี้มันเป็นตัวเชื่อมเลยนะ
ด้วยกันในวันนี้นะคะ ก็คือนายกสมาคมผู้บริหาร
เจิมอยู่
ต้องฟังเลย
และนายกสมาคมครูนะคะนามสกุลเหมือนกันนะคะเรียนเชิญนะคะ สามท่านก่อน
เป็นคนหมา อันนี้เป็นคนหมา
ดร.สุชาติพงศ์นะคะ น้องสนธยาค่ะเรียนเชิญบนเวทีนะคะ ก่อนที่พิธีกรตัวจริงนะคะวันนี้ดิฉันพัชรีนะคะเป็นหน้าที่ประสานทุกเรื่องนะคะเรียนเชิญค่ะปรบมือต้อนรับพี่สุรินทร์ขวัญทองค่ะ พี่บุญทันพานุรัตน์นะคะน้องถาวรบ่อแก้วค่ะ
หมอตัง
แล้วก็น้องสนธยาค่ะน้องสนธยาคะ เชิญบนเวทีค่ะ เดี๋ยวนะคะ พูดสักนิดนะคะ
แน่นอน
ผู้ชายน่ารัก5คนนะคะวันนี้เราจะมาร้อยเรียงเรื่องอะไรด่วนมากกับเรื่องของพี่สุรินทร์นะคะ
แน่นอน ชัดเจนชัดเจน
คงจะต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ชายน่ารัก5คนค่ะ เดี๋ยวขอให้พี่สุรินทร์พูดคุยสักนิดนะคะเรียนเชิญค่ะ
แต่ว่าไม่ใหญ่เอ็นนี่